ชอบคันไหนแหละ ให้พ่อเล่นด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไป
จนจนจน
เออ
จน
โอ้ชน ถอยถอยถ้ามันชนกันนะถอย อืม นั่นแหละเนี่ยไม่ชนละเห็นไหมหยิบออก
จนจนจน
ถอยถอย นะไม่ชนละเห็นไหม ชอบคันนั้นเหรอ
จบ
ชอบ
จนจน
เออมันพังมันเป็นอย่างนั้นนะ อืม อันนี้รถแต่งมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ คันนั้นก็สวยเหรอ รถคีบ แล้วก็ใส่ฟางข้างหลังคีบหญ้า
เย็น
วางข้างล่างเลย
รถ อัน นี่ ทาง รถ ไถ
อืม รถแมคโครนะเขาเรียกรถแมคโคร อืม
บัง
ไปให้พ่อเล่นคันนี้เหรอ
ไก่
คันไหนสวยคันไหนสวย ชี้ดู คันนั้นเหรอสวย
ใจ
รถสิบล้อยาวเนี่ยนะ
นะ
นู่นล่ะรถสิบล้อใหญ่ล่ะสวยไหม รถดำอ่ะอืมรถดำใหญ่ ขนรถคันเล็กขึ้นรถใหญ่เลย อันนั้นขนลงแล้ว นั่นเราเรียกขับลง โอ้ขับบนรถอันนี้ได้เลยอ่ะ ชนก็ขับหลบเนี่ย เออขับหลบขับหลบ จอดไว้ข้างๆเลย ขับมาขับมาให้พ่อ สไลด์มาเลยโอ้โห
รถไหน
เออ โอ้ มันติดข้างหน้าน่ะยกข้างหน้าขึ้นก่อน โอ้คันนี้แรงยังอ่ะ แรง มันไม่ เอาดัมมันลงมันไม่มาหรอ โอ้มาว่ะคันอื่นละคันนู้นละ อืมลองเลย รถสิบล้อใหญ่นี่แหละป้ามา ขับมาไหม ขับมา ดันมา อืมดันมา โอ้ <laughs> คันใหญ่นี่แหละมาไหมเนี่ยคันใหญ่ เอาคันน้อยมาก่อนเหรอ รถเกรดอันนั้น
เก็บ เป็นรถไฟ
โอ้ดันสองคันมาเลยอ่ะ โอ้
ไฟ
อืมรถสไลด์รถไหลเหรอ
นี่
โอ้รถบด รถบดมาแล้ว โอ้ โอ้ คันนู้นล่ะนู้นใหญ่ๆนะ เออไม่ชนยังไม่ชน นู่นเอาคันใหญ่มาหน่อย ไปไหนล่ะ เสียเสียขึ้นรถแล้ว โอ้ตก <laughs> เอามันขึ้นหน่อย
ดู ที
อืมดัมมันดัมได้ โอ้งามงาม งามนะ โอ้โหถอดออกถอดหมวกออกหล่อเลยอะ ทรงหน้าม้าเต๋อแล้วก็ ไม่เอาหล่อแต่เอาฮาครับทรงผม
ไม่โดน
โดนเลย โดนทง อืม
โดน
อืม
ได้ มันบัง ไป รถไฟไหม ไป
ชนชนพอแล้ว โอเคนะนั่งนั่ง บอกขยับไปข้างล่างแรงเออ โน่นเสียตกแล้ว เอาเสียขึ้นรถหน่อย อ้าวโยนเฉย อืม
ไป ไป
งามงาม อันนั้นที่งาม อืม เออมันขึ้นคันใหญ่แล้ว ก็ไปหยิบเอามี มันขึ้นบนนั่นแหละดีแล้ว จะได้มองเห็น
สาม
อืม
นั่ง
<laughs>
เพื่อนลุมทุกคน สองมือสามมือหันเฮงมึงเนี่ยองค์อะลากไปเต๊ะเข้ามา
กลัวไหม <laughs> เสียงดัง จุ๊บดูจุ๊บนะ จุ๊บน้องหน่อย <laughs> จุ๊บหน่อย ให้พ่อจุ๊บเหรอ
หนังหนังหนังเอาไว้
อะไร
งูน เป็น กุน
เราไปกินข้าวแล้ว
เราเรียน
คันนอนเล่นแล้วครับ
โอ้ รวมจน
ชนชน อืม
มา
เสือ มันมาก
ไปเห็นส่งรูปแม่มาด้วย
มา
โอ้ชน
เปล่ากินข้าว
ชน
ไม่ไปไล่กับยายเหรอ
เอานั่ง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 ละ เออมันโอ้คือชนกันนะ รถบดชนกันนะ อุ้ย เสือบนมา โอ้ ไป ไป
จัง จัง จัง